จิ้งจอกเฒ่า 10 ตุลาคม 2568 พักผ่อน จิ้งจอกเฒ่า เตรียมตัวพักผ่อน หยุดยาว 3 วัน วันนี้ตลาดหุ้นไทย คงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ด้วยหุ้นใหญ่ ตัวทำดัชนี ดันดัชนี คงสลับกันทำหน้าที่มีพัก มีขยับ มีลง ตามแรงซื้อ แรงขาย ทุบการบินไทย จิ้งจอกเฒ่า เห็นปฏิบัติการทุบหุ้นการบินไทย เห็นการต่อสู้ของโปรแกรมเทรดด้วยกันเองแล้ว ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมใคร งานนี้ เส้นกราฟ เส้นเทคนิคของหุ้นการบินไทยหรือ THAI หักและพัง วันนี้ตั้งหลัก ตั้งลำกันใหม่ สำหรับใครจะมาเป็นกรรมการใหม่ หน้าตาแบบใด อยู่ที่ผู้ถือหุ้นนำเสนอ นักลงทุนและผู้ถือหุ้น ต้องการคือคำตอบสุดท้าย นั่นคือกำไรแท้จริง IPO แอตลาส เอ็นเนอยี หมดเกลี้ยง เตรียมเข้าซื้อขาย 20 ตุลาคมนี้ หุ้น IPO แอตลาส เอ็นเนอยี หรือ ATLAS ผู้นำเบอร์หนึ่งในวงการก๊าซ LPG ภาคขนส่ง จำนวน 418.42 ล้านหุ้น ราคาหุ้นละ 3 บาทขายหมดเกลี้ยง เตรียมเข้าเทรดในตลาดหลักทรัพย์ SET วันที่ 20 ตุลาคมนี้ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ HOONINSIDE.com